โยคแรกนะครับ เมื่อตอนพระเจ้า อืมถอดรองเท้าอะไรเข้าไปปุ๊บ หลังจากพระเจ้าบอกเออเดี๋ยวให้ไปนำชาวอิสราเอลออกมาจากอียิปต์นะ อ่าเขาก็เลยบอกว่าโมเสสเลยบอกข้าพระองค์เป็นใครที่จะพบฟาโรห์และนำชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ ไม่มีความมั่นใจ หลังจากนั้นพระเจ้าก็เลยบอกว่า เฮ้ย พระเจ้าก็เลยบอกเฮ้ยไม่ต้องกลัวเราจะไปกับท่าน แน่นอน แล้วพอบอกบอกแล้วคนถ้าคนไม่เห็นแล้วจะให้ผมพูดว่าอะไรว่าพระองค์คือชื่ออะไร โมเสสก็บอกพระองค์ทรงพระนามว่าอะไรข้าจะตอบพวกเขาอย่างไร ถาม ก็ยังไม่มั่นใจพระเจ้าไปกับเขาแล้วแต่ยังไม่มั่นใจต้องรู้ชื่อพระเจ้าด้วยนะครับพระเจ้าเลยบอกว่า I am who I am เราเป็นคือผู้เราเป็นใช่ไหมครับ ดังนั้นพระเจ้าก็ไล่ยาวเลยครับเราคือ พระเจ้าของบรรดาบรรพบุรุษเราอับราฮัมอะไรเนี่ยนำชนชาติให้เรามีถิ่นฐาน แล้วนี่ก็ท้ายสุดโมเสสก็บอกอีกว่าแต่ดูสิพวกเขาจะไม่เชื่อข้าพระองค์หรือฟังเสียงของข้าพระองค์ เพราะเขาจะกล่าวว่าพระยาเวห์ไม่ได้ปรากฏแก่ท่านเลย อ่ะรู้ว่าพระเจ้าไปแล้ว รู้ว่าพระเจ้าให้ชื่อแล้วแต่ คนจะเชื่อได้ไงว่าพระเจ้าไม่ไม่ปรากฏให้คนเห็น จะทำไงให้คนเชื่อพระเจ้าก็เลยบอกอ่ะเอาไม้เท้ามานี่โยนไปเป็นงูอ่ะเอามือใส่เสื้อคลุมมือด้วนกลายเป็นโรคเรื้อน พอใส่อีกรอบหนึ่งก็มือหายแถมบอกว่าอ่ะถ้าไปถึงที่นู่นเนี่ยเอาน้ำเปล่าไปตัก ที่แม่น้ำไนล์แล้วก็เทใส่พื้นก็จะกลายเป็นเลือดอ่าได้ ได้เล่นได้ของมาแล้วได้ของมาแล้ว ขนาดได้ของนะครับก็ยังปฏิเสธอีกนะหลังจากนั้นเนี่ย ปฏิเสธไม่ใช่เรื่องพระเจ้าแล้ว องค์เจ้านายข้าพระองค์ไม่ใช่นักพูดทั้งในอดีตและตั้งแต่เมื่อพระองค์ตรัสกับผู้รับใช้ของพระองค์ข้าพระองค์เป็นคนพูดไม่คล่อง <laughs> พระเจ้าให้ขนาดนี้เขาก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองเพราะว่าพูดไม่เก่ง เจ้าเลยบอก ไม่รู้เหรอว่าเราเนี่ยเป็นเป็นใครเราเป็นคนสร้างมนุษย์นะ เราทำให้คนตาบอดเห็นได้คนมีหูได้ยิน นี่คนมีปากก็สามารถพูดได้ท่านจะกลัวอะไรแต่โมเสสบอก อะไรครับองค์เจ้านายโปรดใช้คนอื่นเถิด <laughs> เราก็จะเห็นเอ้าแล้วที่สรุปมาเนี่ยสี่ห้า เอาสรุปก็คือจะปฏิเสธใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นได้นะครับว่า พอเชื่อมองในความเป็นมนุษย์เนี่ย พอพอเรามองแล้วถ้าเราสวมบทบาทเป็นโมเสสจะเป็นคนหนึ่งที่ไปแบบไปหากษัตริย์คนหนึ่งเนี่ยแล้วไปบอกว่าให้ปลดปล่อยชนชาติหนึ่งเนี่ย ผมเองก็ไม่เสี่ยงนะครับผมเองก็กลัวไม่กล้าเหมือนกัน และแน่นอนครับ สิ่งพอดูชีวิตโมเสสบางทีผมเองก็คล้ายโมเสสนะครับบางทีเราก็ไม่กล้าครับ เรากลัวเราว่า เราจะไปทำอะไรบวชไปแล้วเราเราจะไป ให้คนมาหาพระยังไง เราบวชไปแล้วจะไปพูดอะไร ให้คนเขาหันมารักพระอะไรอย่างเงี้ยครับ แน่นอนนอกจากนั้นก็มีเรื่องชีวิตนักบวชใช่ไหมครับอย่างเช่นคำปฏิญาณ ความนอบนอบโห คนเรายิ่งแก่ยิ่งอืมใช่ไหมครับ <laughs> ยิ่งอีโก้สูง ผมเองก็มองตัวเองย้อนไปนะครับว่าถ้าเกิดอนาคตเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมจะเชื่อฟังเจ้าคณะได้อยู่ไหมจะเชื่อฟังสังฆราชได้อยู่หรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกันนะครับเพราะรู้ว่าตั้งแต่อยู่บ้านเนรเนี่ยเราก็เริ่มมีอีโก้แล้ว เราเริ่มไม่เห็นด้วยกับอธิการแล้วนะ ขนาดนี้แค่อธิการนะครับผมบวชมาแล้วผมไม่รู้ว่าจะเจออะไร โอ้ ความยากจนวันหนึ่งผมอยากมีทรัพย์สินน่ะอยากมี asset ของตัวเองอยากเริ่มลงทุน จะทำยังไง วันหนึ่งผม อยากมีครอบครัววันหนึ่งทำผมไงเห็นเพื่อนโพสต์กันเยอะเหลือเกินมีลูกแล้วถ่ายรูปวันหนึ่งผมอยากเปลี่ยนกระแสเรียกผมจะทำยังไง
วันนี้พ่อเสียใจเปล่า
อะไรครับ
วันนี้พ่อเสียใจเปล่าที่พูดแบบนี้
อ่าอันนี้คำถามดีครับเสียใจไหมณตอนนั้นอ่ะผมยอมรับว่าผมรู้สึกแบบลังเลกลัวเหมือนเสียใจหรือเปล่าแต่พอณตอนนี้ผมกล้าพูดว่าผมไม่เสียใจครับ
วันนี้พ่ออย่าพูดเรื่องนี้เลย
หรอ
อย่าพูดเลยพ่อ
อ๋อเหรอไม่ผมผมกำลังย้อนให้เห็นว่าณความอ่อนแอก่อนที่ผมตัดสินใจบวชไงครับ ทำให้เห็นไงว่าผมเองก็คล้ายโมเสส
แล้วตอนนี้พ่อเป็น คนใหม่แล้วโอเค
ใช่ครับคนใหม่ผมก็เลยกล้าเล่ากล้าพูดได้ว่าความอ่อนแอของผมก็เป็นอย่างนี้ครับ ผมผม ผมผมให้ความจริงใจนะครับผมผมไม่ได้แบบ แบบ born to be นะครับผมพูดตรงว่าผมไม่ใช่แบบเกิดมาแล้วมีแมนนวลให้มาเลยว่า นี่นะอายุยี่สิบปีต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราก็บวชไม่ใช่นะครับผมเองก็ผ่านการกลั่นกรองแล้วตัดสินใจ เพราะว่าอยากจะให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นด้วยว่า ไม่ใช่ว่าผมแบบ ปูพรมแดงนะชีวิตปูพรมแดงคือเดินตามพรมแดงที่พระเจ้าให้ก็แบบสบายไม่นะครับ ไม่ง่ายเลย แล้วก็สองเรื่องความมั่นใจในตัวเองสามประเด็นอิสรภาพผมเห็นเพื่อนเขาออกมีทำงานชีวิตโอ้โหดู ทำไมมันมีอิสระจังเลย ตื่นเช้าก็ได้อะไรเงี้ยตื่นสายก็ได้นะผมต้องตื่นเช้าสวดนะครับภาวนาแต่เราก็เลือกและไหนที่สุดอันสุดท้ายชีวิตส่วนตัวไหมครับ โอ้โหพอเป็นพระสงฆ์เนี่ย เป็นคนสาธารณะ ผมเคยเจอคุณพ่อท่านหนึ่งไม่ใช่เจอ เจอแบบว่า ฆราวาสบางทีเราเจอหรือว่าแม้กระทั่งนักบวชเองเนี่ย เราอาจจะไม่ถูกใจใครบางเป็นสักทุกอย่างทุกคนใช่ไหมครับ แต่เขาเราไปพูดแบบนี้บางทีเรารู้สึกแบบโอ้ผมไม่เอาผมออกไปอยู่คนเดียวเงียบๆดีกว่าผมฟังแล้วเจ็บปวดอ่ะมันเจ็บความรู้สึกเราเวลาที่เขามาพูดไม่ดีคอมเมนต์นะครับ โอเคไหมครับผมพูดเรื่องนี้คุณจรผมความอ่อนแอของผมนะ โอเคขอบคุณครับ และแน่นอนอันนี้ก็เป็นความอ่อนแอส่วนหนึ่งใช่ไหมครับแต่แน่นอนครับในขณะที่เรามีความอ่อนแอเราก็ต้องค้นหาความ แข็งแกร่งเสริมกำลัง แน่นอนครับพระวาจาพระเจ้าอย่างเดียวเท่านั้นครับ การภาวนาการรำพึงไตร่ตรอง แน่นอนสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจมาเป็นเณรจริงๆต้องบอกว่าเป็นพระวสารตอนสุดท้ายของนักบุญยอห์น ตอนที่เปโตร คุยกับพระเยซูเจ้าใช่ไหมครับ คือจริงๆผมควรจะอ่านพระวสารแต่ผมไม่ได้พระวสารมา โอเคนะครับประเด็นแรกก็คือในพระวสารบทนี้เนี่ย การปรากฏตัวที่ริมชายหาดครั้งนี้เนี่ย เป็นครั้งที่สามพระวสารบอกมานะครับ เป็นครั้งที่สามที่พระเยซูเจ้าเนี่ยปรากฏแก่บรรดาศิษย์ แสดงว่าหลายครั้งแล้วนะครับเขาเจอพระเยซูเจ้าแต่เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง ก่อนที่ผมจะเข้าไปดูช่วงของพระวสารเนี่ย ความรักเนี่ยมีสี่แบบนะครับภาษาที่ใช้ในภาษาโบราณ พี่น้องอาจจะเคยได้ยิน ภาษากรีกโบราณเนี่ยมันก็จะมีอากาเป รักแบบไม่มีเงื่อนไข ฟิเลรักแบบเพื่อนฉันเพื่อนมิตรภาพรักแบบคนรู้จักสนิท หรือสตอเกรักแบบพ่อแม่ญาติพี่น้องห่วงใยกัน หรือเอรอสแบบหนุ่มสาวใช่ไหมครับ มีวันหนึ่งผมได้มีคุยกับอาจารย์ที่สอนพระคัมภีร์แล้วผมชอบคำพูดเขามากเลย ในประโยคตอนที่แรกที่พระเยซูเจ้าถามว่าท่านรักเราไหมเนี่ย อากาปัสเม พระเยซูเจ้าใช้คำว่ารักที่แบบไม่มีเงื่อนไข แต่เปโตรบอกว่า พระองค์ก็รู้ข้ารักพระองค์แบบว่าฟิเลแบบเพื่อนนะ แบบว่าเพื่อนพระเยซูเจ้าถามครั้งที่สองท่านรักเราไหมแบบใช้อากาเปอยู่ครั้งที่สามครั้งที่สองเปโตรก็ตอบเหมือนเดิม รักแบบเพื่อน ครั้งสุดท้ายพระเยซูเจ้าเลยถามว่า ท่านฟิเลไหมรักแบบเพื่อนเราไหมพระเยซูเจ้าลดระดับความรักลงมาให้เท่ากับเปโตร เปโตรบอกอืมท่านก็รู้อยู่แล้วว่าข้าก็ยังรักพระองค์แบบเพื่อน มาเมื่อไหร่ข้าก็จะปิ้งปลาหาข้าวหาน้ำให้กิน มันก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่พระเยซูเจ้าเรียกร้องความรักที่ไม่มีเงื่อนไข รักทุกคน นั่นจึงเป็นเหตุผลไหมว่า พระเยซูเจ้าบอกว่า ดูแลแกะเราด้วยนะ ดูแลแกะเรา เพราะเชื่อว่า นักบุญเปโตรก็คงรู้สึกว่าไม่ไหวหรอกดูแลแกะพระเยซูนั้นเยอะเกินไป ไม่ไหว มันอาจจะหนักเกินไป ผมรักอยู่แถวๆนี้แหละญาติพี่น้องแถวๆนี้แหละ ดูแลให้ได้ และจริงๆหากเราไปอ่านพระวสารต่อเนี่ยตอนท้าย จะมีศิษย์คนที่พระเยซูเจ้ารักเขาบอก แล้วศิษย์คนนั้นจะเป็นยังไงเจ้าก็บอกไม่รู้อ่ะแต่รู้อย่างเดียวอ่ะวันหนึ่งท่านจะไปในที่ที่ท่านไม่ได้ชอบ เราจะสวมเสื้อให้ท่าน ผูกเอวให้ท่านและพาท่านไปที่ที่ไม่ชอบ ผมก็เลย พระวสารวันนี้บอกอะไรผมครับ บอกว่าถ้าเปรียบตัวเองเหมือนเปโตรเนี่ย ก็คือพระเจ้ายอมรับในสิ่งที่เราสามารถให้ได้ครับ เราอาจจะไม่มีความสามารถยิ่งใหญ่ แต่เราก็ให้เท่าที่เราให้ได้และพระเจ้าก็รักอันนั้น ผมก็จะรักแบบพระเจ้าแบบฟิเลแบบเพื่อน ให้รักเงื่อนไขผมยังทำไม่ได้นะตอนนี้นะครับ แต่อนาคตก็ไม่แน่ ผมอาจจะไม่มีความเกลียดชังอยู่ในหัวใจผมอาจจะรักเปิดใจให้กับทุกคนคนที่ดีและไม่ดีวันนึงผมอาจจะทำได้แต่วันนี้ผมขอฟิเลไปก่อนครับขอรักพระเยซูเจ้าแบบเพื่อน และนั่นจึงเป็นเหตุผลทำไมที่ผมกล้าตัดสินใจเลือกมากระแสเรื่องนี้นะครับก็คือผมก็จะพยายามทำเท่าที่ผมสามารถทำได้ ให้พระเจ้าเท่าที่สามารถผมให้ได้ ช่วยพระเจ้าเท่าที่ผมจะช่วยได้ ผมจะทำสุดตามกำลังความสามารถของผมที่จะให้พระองค์ได้ครับ ก็แน่นอน ผมเลยเข้าใจเวลามุมมองที่เวลาเห็นเรื่องของ เรื่องผู้หว่านใช่ไหมครับ ที่ว่าบางเมล็ดตกในดินดีบางเมล็ดตกในพืชที่มีหนามตกในดินมีหินตกดินดี บางทีมันก็สะท้อนเหมือนกระแสเรียกครับเราไม่รู้ว่าจะตกไปในดินไหน แต่หน้าที่ของเราคือเติบโตมันต่อไปครับ ใช้มันไปใช้เท่าที่เรามี ถ้าเราตกอยู่ในดินที่ข้างถนนเราก็พยายามเติบโตครับถึงแม้คนมาเหยียบอีกทีหัก เติบโตต่อไป ใช้สิ่งที่เรามี เติบโตต่อไปหรือแม้กระทั่งตะลัน พระองค์อาจให้หนึ่งผมก็จะใช้ให้ให้มากที่สุดเท่าที่ผมทำได้ให้มันมีเงินพอกพูนมากขึ้นได้เท่าที่ผมสามารถจะทำได้ และแน่นอนผมเลยมันได้มีโอกาสย้อนมองเอ้ย ย้อนมองดูนะครับบางทีเราไปติดผมไปติดภาพของความสำเร็จมากเกินไปว่าเราจะต้องผมอาจจะต้องเป็นสังฆราช จะต้องถือไม้เท้าจะต้องแบบว่า มีคนแบบมาเลื่อมใสศรัทธาในพระเจ้ามากขึ้นมันไม่ใช่
ไม่แบ่งบอก
ใช่
ยี่สิบปีอาจจะดู
อ่ายี่สิบปีเรามาดูกันนะครับคุณจรอยู่ก่อนนะผมจะให้ผมจะเชิญขึ้นมาเป็น guest special guest
ขอขอพระเจ้าลูกเก้าสิบเลย
ใช่ไหมครับใช่นะเป็นไปได้เพราะว่าโมเสสก็อายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะเห็นดินแดนพระราชสัญญาคุณจรอาจจะอยู่นะเห็นผมแบบ
ไม่เห็นพ่อเลย
<laughs> ก็ไม่ไม่รู้หรอกครับแต่ผมก็ใช้แต่ละวันให้ดีเต็มที่รับใช้พระเจ้ากับเพื่อนมนุษย์ แล้วก็ถ้าถามว่ากระแสเรียกเนี่ย ก็เราก็จะเกิดมาจากกระบวนการมองดูสิ่งต่างๆในชีวิตที่ผ่านมาครับอดีตสามสิบปีน้อยนิดแต่ถ้ามองดีๆเราก็จะเจอสิ่งดีๆมากมาย และเราก็อาจจะพบว่าพระเจ้าอยู่กับเราจริงๆในช่วงเวลาหลายเวลาที่เราผ่านมานะครับ และแน่นอนฟังเสียงของพระเจ้าก็จะเป็นพลังให้เรา ในพระวสาร ทุกๆวันนะครับผมจะต้องอ่านพระวสารและบางทีการอ่านไม่ใช่อ่านเพื่อให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่การอ่านมันต้องรำพึงแม้กระทั่ง คำคำหนึ่งก็อาจจะมีอิทธิพลต่อพี่น้องได้ อย่างไรครับในช่วงวิกฤตคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะไปอ่านพระวจนะตอนห้ามพายุ Do not be afraid อย่ากลัวเลยใช่ไหมครับณวิกฤตในช่วงนั้นพระเจ้าคำพระเจ้าคำพูดใดคำพูดหนึ่งอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องก็ได้ แน่นอนครับ เมื่อเราได้มองดูฟังเสียงก็ต้องมีการตอบรับ และที่สำคัญผมว่าขาดไม่ได้คือไว้ใจและเชื่อในพระเจ้าเคยได้ยินคำว่า self transcendent ไหมครับหมายถึงการที่แบบ เป็นอะไรที่มากกว่ารู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรรู้ว่าตัวเองต้องเป็นอะไร แต่ self transcendent เนี่ยเป็นสิ่งที่เหนือกว่าครับว่า ปล่อยให้เป็นบทปล่อยให้เป็นพระเจ้าเนี่ยที่นำพาเราไป ให้เราพระเจ้าเนี่ยนำพาเราใช้ตัวเราได้มากที่สุดเราไม่จำเป็นต้องสร้างกรอบอย่างเช่นพ่อผมก็จะเป็นนักดนตรีอยู่แค่นี้ เล่นอยู่แค่นี้แต่ผมจะปล่อยโอกาสให้พระเจ้าพาผมไปที่ต่างๆพัฒนาตัวเองเป็นอะไรที่ผมก็ไม่เห็นตัวเองแต่ปล่อยให้พระเจ้านำพาก็นั่นก็คือความเชื่อไว้ใจที่ผมจะมีให้พระเจ้า เขาเคยมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับน่าสนใจเขาบอกว่า อย่าใช้ชีวิต จงอย่าใช้ชีวิตที่ยึดติดกับอารมณ์อารมณ์ในอดีตแต่ผมว่าจริงๆความรู้สึกในอดีตมันก็มีผลต่อให้เรามีความเชื่อมากขึ้นนะครับไม่งั้นชาวอิสราเอลไม่มานั่งเล่าเรื่อง สองพัน ปีที่แล้วไม่ใช่ สามพันห้าร้อย ปีที่แล้วที่เขา ออกจากการเป็นทาส เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็น ความรู้สึกที่รุนแรงกล้าที่ทำให้เรามีความเชื่อผมยังเจอเพื่อนที่เป็นเณรเก่านะครับออกไปแล้ว ครอบครัวเขาก็ทำธุรกิจ แต่ว่าคุณย่าของเขาเนี่ยเพื่อนผมโอ้โหศรัทธามากเลยจนผมก็เลยแบบมีโอกาสได้คุยเขาก็เล่าแบบณช่วงนึงวิกฤตของในเศรษฐกิจเนี่ย เขาบอกว่ารอดได้เพราะแบบเพราะแม่แม่พระช่วยอะไรเงี้ยแม่พระคือ ซี อี โอ อะไรเงี้ยครับเขาเลยรู้สึกว่าณโมณจังหวะตอนนั้นเนี่ย มันมีความเชื่อและสิ่งที่พ่อเชื่อคือสิ่งที่เราที่เราจะมอบให้กับคนรุ่นหลังก็คือ ส่งทอดเรื่องราวเหล่านี้ ให้เป็นพลังแห่งความเชื่อต่อไปว่าเฮ้ย มีความเชื่อนะพระเจ้าอยู่กับเราณโมเมนต์นี้ ดังนั้นพ่อก็จะมองครับเวลาที่เรารู้สึกท้อรู้สึกเบื่อกลับไปมองย้อนดูสิ่งที่เราผ่านมาเกิดขึ้น สิ่งต่างๆดีๆที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งการที่พระเจ้าช่วยให้ผมเรียนผ่านเรียนจบได้เนี่ย ผมก็ยังมองว่าเป็นพระคุณพระเจ้านะครับ ไม่รู้พี่น้องเคยฟังว่าผมเคยเทศอยู่นะครับว่า เวลาเรียนที่ เวลาเรียนเนี่ยเราจะต้องเขียนหัวข้อรายงานใช่ไหมครับบางครั้งผมไม่รู้จริงๆว่าอยากจะเขียนอะไรนะครับผมก็เดินบอกสวดขอขอให้ผมเข้าห้องสมุดแล้วผมก็เจอหัวข้อที่ผมอยากได้แค่เนี้ย เดินไปปุ๊บแล้วก็อ่านอ่านอ่านรู้สึกอันเนี้ยชอบแล้วเราก็ทำจนจบได้ ผมก็เรื่องแค่นี้เล็กๆน้อยๆก็รู้สึกเป็นพระคุณได้รู้สึกเหมือนกับพระเจ้าอยู่ มีการการมีอยู่ของพระเจ้านั้นอยู่ในชีวิตเรา หรือแม้กระทั่งรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับมีเด็กไม่ใช่คาทอลิกนะครับพ่อแม่ไม่ใช่คาทอลิก พ่อแม่เขาเป็นฝั่งโปรเตสแตนต์แล้วเขากลับใจอยากมาเป็นเรียนคาทอลิกผมก็เลยถามคำถามแรกเลยอะไรทำให้เป็นคาทอลิกเขาบอกรู้สึกว่าแบบมีพระเจ้าเนี่ยมีจริงแล้วก็กลับใจเขาอยากจะมาเรียนคำสอนเพิ่มเติมเขาบอกแล้วอะไรที่ทำให้มีความเชื่อล่ะอ๋อมันมีวันนึงผมไปไปวัดครับไปสวดผมอยากเลี้ยงนก สวดมา พอผมกลับมาถึงบ้านมีนกที่แบบเจ็บบาดเจ็บมาลงที่บ้านผม แล้วเขาก็เก็บไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยผมผมก็งงเอออ๋ออย่างนี้ก็ได้อะไรเงี้ยครับความเชื่อมันความรู้สึกของน้องเขาที่เขาตั้งใจเล่าเนี่ยเขารู้สึกได้เลย มันมีพลังอ่ะมีชีวิตอยู่นะนะเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับแล้วก่อนที่ หมดโควต้าเวลาครับเนี่ยนานเกินเนาะงั้นผมก็ไม่ไม่ร้องเพลงปิดนะ ก็ อันนี้ครับผมชอบหนังสือเล่มนี้มากเลย คือเวลาที่เรามองมันเขาเรียกว่าแบบสิบสองหนุ่มสิบสองหนุ่มธรรมดาสิบสองคนคือบรรดาศิษย์พระเยซูเจ้านะครับเขาก็สะท้อนว่าชีวิต ศิษย์ของพระเยซูเจ้านี่เป็นแค่ชาวประมงธรรมดา ไม่ได้เลิศเลออะไรครับ แต่ว่าเขากลับกลายเป็นพระเจ้าใช้บุคคลเหล่านี้ให้ให้คนนั้นหันมาเชื่อในพระองค์มากขึ้น ก็ถ้าจะให้สรุปนะครับความเชื่อของผมก็ง่ายๆนะครับผมรู้สึกกระแสเรียกและตัดสินใจอย่างไร ก็แค่ความรู้สึกนะครับ ไม่มีอะไรมากรู้สึกว่าใช่ รู้สึกว่าพระเรียก รู้สึกว่ามันต้องมาแล้วรู้สึกต้องมาแล้วนาทีนี้ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ ร่วมฟังแล้วก็อดทน <laughs> ครับผม เพราะว่าผมครั้งก่อนที่มาพูดคุยครั้งนี้คุณจรบอกอ๋อพ่อพูดไปเลยนะครับชั่วโมงหรือว่าเกินได้ชั่วโมงผมก็เลยเตรียมไว้ก่อนเยอะๆครับผมก็ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่นะครับขอบคุณมากครับ